รถผู้บริหารที่ใครๆใฝ่ฝันอยากจะเป็นเจ้าของวันนี้มาในราคาพิเศษแล้ว ทุกคนเชื่อไหมคะว่าแค่เพียงไม่กี่ปี รถคันนี้นะคะ ราคาหายไปจากป้ายแดงไปแล้ว เจ็ดแสน บาท ถามว่าความคุ้มอยู่ตรงไหน ความคุ้มคันนี้มีค่อนข้างเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นตัวฟังก์ชันที่เจ้าของเดิมนะคะ แต่งเติมเข้าไปนะคะ แต่ถ้าใครอยากดูฝากดูคลิปจนจบนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัวรุ่น Camry สองจุดห้า G นะคะ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะใช้งานเพียง เจ็ดหมื่นสองพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ต้องบอกว่าเดี๋ยวเรามาดูความคุ้มค่าของลูกค้าที่ได้รถคันนี้กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สีขาวเดิมไม่เคยทำสีเน้นนะคะ เจ้าของเดิมไม่เคยทำสี สิ่งที่ลูกค้าคนเดิมไปทำคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเจ้าของเดิมไปเคลือบแก้วทั้งคัน สภาพใหม่ ฝากระโปรงหรือรอยสะเก็ดหินเดิมๆไม่มีไม่เคยเก็บสีเลยนะคะ ต่อมาคันนี้นะคะ เป็นยางบริดจสโตนปี สองพันยี่สิบสาม บอกเลยว่าได้คันนี้ไปใช้คุ้มกันยาวๆเลยนะคะ เจ้าของเดิมไปเสริมตัวกล้องนะคะ รอบคันกันเลยทีเดียว บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่า สภาพเนี่ยค่อนข้างใหม่ เป็นรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงใช้งานค่อนข้างน้อย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้างหลังกันบ้าง คันนี้นะคะ บรรจุของสัมภาระข้างหลังค่อนข้างได้เยอะ แล้วก็ต้องบอกว่าพวกอุปกรณ์ต่างๆของ Toyota หรือ เครื่องมืออุปกรณ์แม่แรงต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบแล้วก็สภาพเนี่ยยังใช้งานได้ดีแล้วก็ยังเดิมๆอยู่นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าเจ้าของเดิมนะคะ คันนี้ไปปูพรม สามดี มาให้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นใครได้ไปไม่ต้องเสียเงินส่วนนี้แน่นอนค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวฟังก์ชันข้างในกันบ้างว่าให้มามากน้อยแค่ไหน และก็มีอะไรบ้างที่คุ้มราคากับลูกค้าที่จะได้เป็นเจ้าของคันนี้กันค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในรถคันนี้แล้วต้องบอกว่าทุกคนขาเขาให้มาฟังก์ชันเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ ก็สมราคาแล้วแหละ เพราะว่าคันนี้ตอนเปิดตัวใหม่ๆป้ายแดงล้านกว่าบาทนะคะทุกคน แต่ตอนนี้ราคาหายไปแล้ว เจ็ดแสน เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันนะคะ คันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วมี paddle shift มาให้พร้อมใช้งาน ทุกคนดูสภาพพวงมาลัยนะคะ ไม่มีรอยแบบรอยล่อนรอยแบบยู่ยี่ของหนังไม่มีเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้ใช้งานเพียง เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยสี่ กิโลเท่านั้นทุกคน ปี สิบเก้า นะคะ ใช้งานแค่นี้ ถามใจทุกคนดูเลยว่ามันน่าใช้ขนาดไหน ใช้งานน้อยมากๆ แล้วก็คันนี้นะคะ คอนโซลกลางเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ฟังก์ชันเดิมของป้ายแดงเขาให้มาเยอะอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะคะ แล้วก็บอกเลยว่าคันนี้นะคะ เบาะหนังทั้งคัน สีดำดุดุแบบนี้ แล้วก็สภาพเบาะเนี่ยใหม่มากๆ แล้วก็สองที่นั่งไม่ว่าจะเป็น ที่นั่งของผู้โดยสารแล้วก็ที่นั่งของผู้ขับนะคะคันนี้เบาะปรับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ส่วนเบาะของผู้โดยสารนะคะมีในเรื่องของการปรับเบาะปรับเอนฝั่งนี้ได้เราสามารถดูแลคนข้างๆได้เลยนะคะในการใช้งานนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญสำหรับคันนี้นะคะเจ้าของเดิมที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปไปว่าทำไมคันนี้มันถึงคุ้ม เจ้าของเดิมเขาให้บิลมาให้ด้วยว่าเขาเนี่ยไปทำอะไรมาเพิ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ได้คันนี้ไปคุ้มมากอย่างแรกเลยคันนี้นะคะเจ้าของเดิมเขาไปเคลือบแก้วมาให้แล้วราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทคุ้มมากได้ไปไม่ต้องไปเคลือบเลยนะคะแล้วก็อย่างที่สองเขาไปทำประดับยนต์นะคะมูลค่า เก้าพันห้าร้อย บาทประดับยนต์ในที่นี้ที่เขาไปทำเพิ่มก็คือไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องรอบคันแล้วก็ไปปูพรมนะคะพรม สาม ดี นะคะทั้งคันต้องบอกว่าใครได้คันนี้ไปไม่ต้องทำเพิ่มนะคะสำหรับตัวท็อปท็อปคันนี้นะคะมีหลังคาสลูปมาให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะคะใช้งานได้ปกติเดี๋ยวเราจะพามาดูในส่วนของข้างหลังกันบ้างนะคะว่าให้การนั่งแล้วมีความแบบกว้างหรือว่าแคบหรือยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะทุกคน ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ข้างหลังของตัว Camry คันนี้แล้วต้องบอกว่าข้างในเนี่ยค่อนข้างที่รู้สึกว่ามันมีความกว้างแน่นอนตอนที่เราบอกข้างต้นไปว่าเป็นรถผู้บริหารต้องบอกเลยว่าข้างใน body ค่อนข้างกว้างใหญ่นั่งสบายเบาะตัวนั่งรองรับได้ถึงนี่เลยทุกคนเต็มๆเลยนั่งได้แบบสบายๆนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าสำหรับคันนี้เองใครที่กำลังหารถให้แม่บ้านหรือให้รถให้ครอบครัวใช้คันนี้ก็เหมาะเพราะว่าสำหรับคันนี้ใครที่มีเด็กๆอยู่นะคะก็มี ไอโซฟิก มาให้แล้วนะคะสามารถใช้งานได้เลยใครที่กำลังหารถในการรับส่งน้องๆไปโรงเรียนนะคะบอกเลยคันนี้เนี่ยแม่บ้านชอบใจแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้เองนะคะตัวคอนโซลด้านกลางของเขามีแอร์นะคะปรับแยกมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถปรับความเย็นนะคะปรับทิศทางได้ปกติ Camry สองจุดห้า จี นะคะคันนี้เนี่ยปี สองพันสิบเก้า นะคะใช้งานเพียง เจ็ดหมื่นสองพัน กว่ากิโลเท่านั้นสำหรับคันนี้นะคะราคาออกใหม่ๆอยู่ที่เกือบสองล้านเลยนะคะแต่ใครที่ดูคลิปนี้อยู่เราให้ราคาพิเศษอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับใครที่อยากได้ราคาพิเศษกว่านี้สามารถ inbox มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้อยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถได้นะคะไม่ต้องค้ำไม่ต้องร่วมขอแค่มีอาชีพชัดเจนรายได้ชัดเจนก็สามารถขับรถ Camry หรูหราคันนี้ไปใช้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ